ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มสมาชิกกลุ่มนะครับใน Facebook นะครับผมโดยเว็บ kmm-th นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับพิมพ์ค้นหา kmm-th นะครับ เพื่อนๆก็เจอลิงก์นะครับก็กดเข้าไปได้เลยนะฮะเพื่อนๆเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานครั้งแรกนะครับผมให้เรามาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆก็กดมาที่สมัครสมาชิกนะครับผม เพื่อนๆจะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับ เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้นะครับอีเมลชื่อแล้วก็รหัสผ่านนะครับผมไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะฮะ แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมติ๊กอ่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผมหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail นะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้ Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้นะครับผม เมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับผมเราก็มาลงชื่อเข้าใช้งานกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆก็เจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับผมมองมาที่ด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นแท็บเมนูต่างๆนะครับหรือจะเป็นการสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินประวัติการสั่งซื้อนะครับหรือติดต่อแอดมินก็อยู่แบบนี้เลยครับ มามองที่ด้านขวาบนนะครับก็จะเป็นจำนวนยอดเงินในบัญชีของเพื่อนๆนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาครั้งแรกนะครับอาจจะยังไม่มีเดี๋ยวเรามาเติมเงินกันก่อนนะครับ สำหรับการเติมเงินนะครับเพื่อนๆเข้ามาที่การเติมเงินนะครับด้านซ้ายมือนะครับผมคลิกเข้าไปนะครับ เพื่อนๆก็เจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับผมทางเว็บไซต์ก็จะมีหลายช่องทางนะครับในการเลือกเติมนะครับไม่ว่าจะเป็น คิว อาร์ Code นะครับ ชิวเพย์ธนาคารอังเปา Wallet หรือคริปโตเจนซี่ก็มีนะครับผมเพื่อนๆต้องการจะเติมนะครับอ่าก็เลือกเลยครับผมจะเลือกเป็น คิว อาร์ Code แล้วกันเนาะใส่จำนวนเงินเข้าไปนะครับกดเติมเงิน คิว อาร์ Code ก็จะขึ้นมานะครับให้เพื่อนๆอ่าสแกนแล้วก็ชำระค่าบริการได้เลยนะครับผมเมื่อเพื่อนๆเติมเงินเสร็จแล้วนะครับ เรามากดสั่งซื้อออเดอร์กันดีกว่านะครับผมกดมาที่คำสั่งมาซื้อใหม่นะครับผมโดยวันนี้นะครับเราจะเพิ่มสมาชิกกลุ่มนะครับ แล้วก็มากดที่ Facebook นะครับ แล้วก็เลื่อนหา หัวข้อที่เราต้องการนะครับเจอแล้วครับเพิ่มคนเข้ากลุ่มนะครับผม แล้วก็กดไปที่ครับแล้วก็มาด้านล่างนะครับด้านบริการนะครับก็จะมีหลายระยะเวลาหลายเรทราคานะครับให้เราเลือก เพื่อนๆก็เลือกได้เลยนะครับผมผมจะเลือกเป็นอันแรกนะครับผมมาข้างล่างนะครับช่องลิงก์นะครับให้เพื่อนๆนำลิงก์ของกลุ่มนะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มสมาชิกนะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้เลยนะครับผมส่วนช่องปริมาณนะครับก็จะเป็นปริมาณจำนวนสมาชิกนะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับผมโดยกลุ่มนะครับจะต้องเป็นกลุ่มสาธารณะเท่านั้นนะครับผมเพื่อนๆต้องเช็คดีๆนะครับถ้าไม่อย่างนั้นเว็บไซต์ไม่สามารถเพิ่มให้ให้ได้นะครับผมก็ให้เรามา copy ลิงก์นะครับ ของกลุ่มที่เราต้องการจะเพิ่ม copy ครับมาวางที่ช่องลิงก์ใส่ปริมาณเข้าไปนะครับ ผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยแล้วกันนะครับผม โดยยอดสมาชิกเดิมนะครับจะอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดคนนะครับเหมือนเพื่อนกรอกครบแล้วนะครับทางเว็บไซต์ก็จะแสดงค่าบริการนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการทำงานขึ้นมานะครับ ถูกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆลองเช็คดูก่อนได้นะครับผม เมื่อเรากรอกครบแล้วเราก็กดสั่งซื้อกันเลยดีกว่าครับผม และเมื่อเพื่อนๆกดสั่งซื้อแล้วนะครับเพื่อนๆจะพบกล่องข้อความนะครับว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะฮะ แต่หากเพื่อนๆนะครับอยากเช็คสถานะออเดอร์นะครับเพื่อนๆสามารถคลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม เพื่อนๆก็จะเจอออเดอร์ของเพื่อนนะครับที่เพิ่งกดสั่งไปนะครับทางด้านซ้ายก็จะเป็นเลขออเดอร์นะครับทางด้านขวาก็จะเป็นสถานะนะครับก็ขึ้นรอดำเนินการอยู่นะครับผมด้านล่างนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เพื่อนๆกรอกไปนะครับก็จะเป็นจำนวนค่าบริการนะครับแล้วก็ ปริมาณที่เพื่อนๆกรอกไป หรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆต้องการที่จะดูประวัติการสั่งซื้อทั้งหมดนะครับของเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆสามารถมากดที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับ ทางเว็บไซต์นะครับก็จะโชว์ประวัติการสั่งซื้อของเพื่อนๆที่ผ่านมานะครับผม และถ้าหากนะครับเพื่อนๆพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปติดต่อแอดมินได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นปัญหาการกดสั่งออเดอร์นะครับหรือว่าการเติมเงินนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาติดต่อได้เลยนะครับผมโดยกดมาที่หน้าแรกนะครับติดต่อแอดมินนะครับผม อยู่บริเวณด้านขวาบนนะครับผมหรือจะอยู่ได้ด้านล่างนี้ก็มีนะครับผมเพื่อนๆกดเข้าไปนะครับก็จะพบช่องทางการติดต่อแอดมินนะครับก็ส่งเรื่องได้เลยนะครับผม แล้วเมื่อเรากดสั่งออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับไปดูที่กลุ่มกันดีกว่านะครับผม โดยกลุ่มนะครับตอนนี้มีอยู่ยี่สิบเจ็ดคนนะครับเดี๋ยวเราลองมารีหน้าเฟซกันดูนะครับว่ากลุ่ม มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาหรือยังนะครับผม อ่าตอนนี้ก็ยังไม่เพิ่มขึ้นมานะครับยังเป็นยี่สิบเจ็ดคนเท่าเดิมนะครับผมแต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจไปนะครับผมเว็บไซต์อาจจะต้องใช้เวลานะครับในการเพิ่มยอดให้เรานิดนึงนะครับ เดี๋ยวเพื่อนไม่ให้การเสียเวลานะครับผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ เว็บไซต์ได้ทำการเพิ่มสมาชิกกลุ่มขึ้นมาแล้วดีกว่านะครับผม มาแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มสมาชิกของกลุ่มเราขึ้นมาแล้วนะครับผมจากเอ่อยี่สิบเจ็ดคนนะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยสามสิบคนนะครับผมอาจจะมีเพิ่มเกินขึ้นมาบ้างนะครับเพื่อนๆไม่ต้องตกใจไปนะครับทางเว็บไซต์เขาแถมให้นะฮะ แล้วก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์นะครับ kmm-th นะครับ ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับผมอย่าลืมมาใช้งานกันนะครับหรือถ้าหากเพื่อนๆหาเว็บไซต์ไม่เจอนะครับก็กดไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับง่ายๆเลย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ